กลับมาแล้วในช่วงปิดตาลุ้นต่อไม่รอแล้วนะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะวันนี้พี่โกใจไปแกะอะไรเอ่ย
ลองคลำดูสิ
ทำดูเหรอ
ใช่
อยู่ข้างหน้าเหรอ
อยู่ข้างหน้า
อะไรอ่ะ
ไม่ต้องขยะแขยงขนาดนั้น
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไร
เป็นผมผมอ๋อเป็นผมตกใจหมดเลยนึกว่าอะไรเป็นขนขน <laughs> อะไรอ่ะ
ยูนิคอร์น ปุ๊บซี่ลุ้นปุ๊บซี่เหรอ ยังไงอะงง
วันนี้เราจะให้ลุ้นเกี่ยวกับของที่มีผม
เกี่ยวกับของที่มีผม แอล แอล Hair Go ก็ลุ้นไปแล้วนี่นา
อะไรดีนะ
อะไรอ่ะ
อยากรู้กันหรือเปล่า
อยากรู้ อยากรู้แล้วอยากรู้
อยากรู้ต้องทำยังไง
อยากรู้ ก็อย่าลืมกดไลค์ และเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันกับพี่ไบค์ได้เลยครับ
ไม่พลาดทุกคลิปสนุกๆของพี่ไบค์กดปุ่มติดตามและกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร
สวัสดีครับน้องๆเจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้วนะครับใน Channel PonyThshop Channel ที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิม แล้ววันนี้นะฮะพี่ก็อยู่ในช่วงของอะไรนะพี่โก
ปิดตาลุ้นต่อไม่รอแล้วนะ
ปิดตาลุ้นต่อไม่รอแล้วนะนี่เปิดมาก็คือปิดตาเลยนะเปิดคลิปมาคือปิดตาเลย แล้วก็พี่โกบอกว่าวันนี้เป็นอะไรที่เกี่ยวกับผม
ใช่ไม่ใช่นี่พี่ไบค์กำลังเปิดตาอยู่
ปิดตา
นั่นไงตาแป๊วเลย
อืมปิ้ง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 ไม่ใช่แล้ว นี่มันตาจัสมินใช่ไหมอันนี้
รู้เปล่าวันนี้เราเอาอะไรมาให้ลุ้น
ก็เป็นตุ๊กตาเกี่ยวกับมีผมก็น่าจะเป็น
ลองเอื้อมมือ
Monster High Pony
ลองเอื้อมมือมาเรามาดูข้างหน้า
นี่เหรอ
ใช่
รู้แล้ว
อะไรเอ่ย
Hairdorables
ติงตองถูกไปหนึ่งคะแนน
เย้
กติกาของเราก็อย่างที่รู้
ว่า
จะต้องแกะ
อืม
ไปแต่ละชั้นแต่ละชั้นใช่ไหม
อ่ะฮะ
และจะต้องทายให้ถูกว่าสุดท้ายแล้วมันคือตัวอะไร
อือหือ
เพราะฉะนั้น hairdorables ก็เหมือนกัน
อืม
พี่ไบร์ทจะต้องแกะจนสุดท้ายแล้วต้องทายให้ถูกว่าเป็นตัวอะไร
โหแต่ยากเหมือนกันนะ
ใช่ถ้าทายถูก
เพราะว่าแบบ
ถ้าทายถูก
แบบมันมันมีตั้งสามสิบหกแบบ
ใช่ ถ้าทายถูก
อ่ะ
พี่ไบร์ทจะได้แกะต่อ
แกะอะไรต่ออ่ะ
ก็ไม่รู้เดี๋ยวจะหาของมาให้แกะต่อแต่ถ้าทายผิด
ก็ไม่รู้อีก โอ้โหลุ้นไป
จบโปรเจกต์นี้
อ่ะโอเค
อ่ะเลือกครับหนึ่งกล่อง
เลือกหนึ่งกล่องใช่ปะ
ใช่
เอากล่องไหนดีอะ อย่าเลือกเยอะเลือกเยอะมันจะได้ตัวซ้ำ
อันนี้แล้วกัน อันนี้เอาอันนี้
โอเค เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ให้แป๊บนึง
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยน้องๆนี่ขั้นแรกนะ
อ่ะเริ่มมึงครับ
ฮะ
เริ่มกันเลยครับ
เริ่มกันเลยนะฮะ
อันนี้คือนอกจากปิดตาแล้วมันจะปิดหูด้วยใช่ไหม
ใช่ไม่ได้ยินอ่ะ <laughs> ขั้นแรกเราจะต้องเปิดตัวฟอยล์พลาสติกออกมาก่อนนี่นะฮะ
แล้วเดี๋ยวต้องเก็บเองด้วยนะ
<laughs> อันที่สองนะครับเราก็จะปลดตรงนี้นะครับซึ่งเขาจะมีสติกเกอร์ตรงนี้นะครับแล้วก็แกะสติกเกอร์ตรงนี้ออก
พูดเหมือนเห็น
พูดมันเห็นเลยคือเสี่ยงมากจริงๆ
แอบดูอีกแน่ๆเลย
อ่ะ ไม่ได้แอบดู เออนะครับปึ๊บเปิดมานะครับเราจะดึงอันนี้ออกก่อนเลยก็ได้ ฟึบเราจะเจอกับนี่เลยครับน้องๆเป็นใบ collectible นะครับเห็นไหมมีให้สะสมกว่าสามสิบหกแบบ
ใช่เหรอ
ใช่
กลับหัวอยู่ กลับฝั่งด้วย
อ่ะ
แล้วก็กลับหัวอีกทีหนึ่ง
โอ๊ย โอเคปะ
<laughs> โอเค
อ่านี่นะมีให้สะสมสามสิบหกแบบนะครับอันนี้อาจจะเป็นตัวแรก็ได้นะฮะพี่อยากได้ตัวแรมากเลยอ่ะพร้อมนะเปิดตรงนี้เลยพี่โก
อ่ะ ครับ
ดึงเลยครับน้องๆว้าวนี่และเปิดมาเราจะเจอกับจริงเหรอ
ขาดด้วยแหละ เอาเร็วๆ
เราจะเจอกับฉากทะดา เป็นฉากอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
ทายให้ถูกครับ ถ้าทายไม่ถูกแม่แกะชั้นต่อไป
ทะเลอะ ถูกปะ
<laughs> ผิด
โอ๊ยนั่นไม่ได้
อ่ะอ่ะแกะเลยแกะเลย
มันยากอะไอฉากเนี่ยมันคำไม่ได้พี่โกอย่างอื่นมันยังคำได้อ่ะแล้วเริ่มจากช่องที่ number one นะฮะฟรึบ
ไหนแกะสิ
เป็นอะไรเอ่ย เป็นหวีแหละอันเนี้ย <laughs> รู้ <laughs> เป็นสติกเกอร์นะครับแล้วก็เป็นหวีนะครับซึ่งหวีก็จะเป็นรูปหัวใจ เฮ้ย
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ แล้วเหมือนมีปีกปีกตรงเนี้ย อันนี้เป็นปีก แต่ตรงเนี้ยไม่มั่นใจว่าใช่หัวใจหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นโบ อาจจะเป็นรูปโบประมาณเนี้ย อืมไม่โบก็หัวใจ ช่องที่สองถูกไหมถูกไหม
ผิด <laughs> ขึ้นมาก่อน
เอาขึ้นมาก่อนนะโอเคอันนี้นะ
จ้า
ช่องที่สอง เป็นอะไรเอ่ย
เอาเร็ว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 
ช่องที่สอง มันจับไม่เห็นไง
เฮ้ยวันหลังวันหลังนี่ดีกว่าจับเวลาด้วย
จับเวลาด้วยบ้าไปแล้ว อันนี้เป็นรองเท้าครับ เป็นรองเท้าเฮ้ยพี่โก
อ่าฮะ
พี่ไปสัมผัสได้ถึงความซ้ำอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
ไหนเอาตั้งดูสิ
ใช่ไหมน้องๆพี่ไบค์เคยได้ตัวนี้แล้วถูกไหมดี
ใช่เหรอ
ดีดี
ใช่เหรอ
อ่าไม่รู้ใช่หรือเปล่าหรือเปล่าอ่ะเปิดไปชั้นต่อไปนะครับ
ไม่ใช่ขึ้นมาก่อน
เอาเอา <laughs> อ่ะอันนี้อันที่สามใช่ไหม
อันที่สามครับ
อันที่สามนะครับพี่ไบค์ได้ อะไรเอ่ย เอ๊ะ เป็นกิฟต์ เป็นกิฟต์แน่ๆเลย อันนี้เป็นกิฟต์นะคะเป็นกิฟต์เป็นโบ something
สีอะไร
สีฟ้า
รู้ได้ไง
เพราะว่ามันคือตัวที่เราซ้ำไง
จริงเหรอ
จริง มาดูกันนะว่าพี่ไบค์จะซ้ำจริงๆหรือเปล่านะครับ อันนี้จะต้องเป็นอันนี้พี่โก
อะไร
เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม้ขวเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม้ขวแว่นแว่น เสียนปะ เสียนปะ เป็นแว่นสีชมพูด้วย
รูปอะไร
รูปอ่าเพรสโซที่เป็นรูปหัวใจ อันนี้คือไม่ได้เสียใจเลยนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะว่า
พอได้แกะต่อแน่
แน่ใจ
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 แน่ใจ แน่ใจ
น้องๆดูไว้นะ รูป person ที่เป็นรูปหัวใจ
เอ๊ะใช่ป่ะ
ห้ามคำแล้วห้ามคำแล้วหมดสิทธิ์แล้ว
เดี๋ยว อ๋อใจร้ายหาที่เปิดไม่ได้พี่โก อ๋ออ๋ออ๋ออยู่ฝั่งนี้ อ่ะ
เนี่ยหันเดี๋ยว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 อย่าคำอย่าคำหันข้างหลังมาให้เราดูหน่อยหันข้างหลังมาให้เราดูหน่อย
เอานะ
อ่ะหันหน้ากลับมา
อืม
อ่ะรู้เลยครับ
รู้เลยนะ
โอเค
รู้เลยนะน้องๆ
ได้
เอาเลยนะ
เอาเลย
เอาเลยนะ
เอาเลย
เอาเลยนะ
งั้นไม่ต้องลุ้นแล้วไปปิดคลิป
โอเคโอเครู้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  จ้าดา แกะเอาเลยนะ เป็นนี่เลยดีดี เย้
ใช่เหรอ
ใช่มั่นใจมากว่าเป็นดีดี
ดีดี้คือคนไหน
ดีดี้คือจะมีผมฝั่งหนึ่งเป็นสีเขียวฝั่งหนึ่งเป็นสีชมพูนะครับแล้วก็ชุดก็จะดูแข้งดีแข้งดีผิวก็จะเป็นสีออกคล้ำๆเราเคยแกะได้แล้วหนึ่งครั้งตัวนี้แกะหน้าบ้านมันรู้สึก
แล้วเราเคยแกะได้แล้วเหรอตัวเนี้ย ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่จริงๆเคยแกะได้แล้ว
น้องๆเคยแกะได้จริงหรือเปล่า
แกะได้จริงๆน้องๆพี่ไบร์ทมีแล้วตัวเนี้ย จริงมีดีดี้ตัวนี้แล้ว
น้องๆคลิปไหนน้องๆไปตามหน่อยเร็ว
นะไปตามเลยไปตามมาบอกเลยว่าพี่ไบร์ทเคยแกะตัวนี้ได้ในคลิปไหนอันนี้เปิดตาได้ยังเนี่ย
ยัง
ยังอีกเหรอให้ทำอะไรอีกอะ
แต่งตัวสิแต่งตัวอะ
แต่งตัวแบบไม่เห็นเนี่ยนะ
ใช่ให้ปิดตาแต่งตัว
อันนี้คืออ่ารองเท้าอ่ะมามามา ตึ๊บตึ๊บ อันนี้คือความทรมานพี่ไบร์ทเหรอ แต่อีกอันหนึ่งจะใส่ไม่ได้นะพี่โก
อีกอันหนึ่งคือ
เอ๊ะอันที่เป็นกิฟต์อะ
ได้
นี่น่ารักไหมครับน้องกับดีดี้นะฮะตัวนี้ดีดี้พี่ชอบเหมือนกันนะครับเป็นตัวละครที่น่ารักมากนะครับแต่ว่าอยากได้ตัวเอ๊ะอันมันจะมี wave หนึ่งอีกตัวหนึ่งใช่ไหมพี่โก
ที่เป็นทำขนมมันเหรอ
ไม่ทำขนมไม่ใช่ wave หนึ่งปะ
เอาเหรอ
มันมีมันมีอีก
แน่ใจหรือเปล่าว่าดีดี้
ดีดี้
ไหนลองอธิบายถึงความผมใหญ่ของนางสิ
ความผมใหญ่ของนางนะฮะก็คือจะมีไฮไลท์พี่โอไฮไลท์จะมีสีอ่อนสีเข้มสีขาวด้วยนะฮะมีแบบผมสามสีเลยหมายถึงว่า
ผมนิ่มไหมเนี่ยผมนิ่มไหมเนี่ย
ผมนิ่มนิ่มมากนะฮะแล้วก็เป็นผมยาวผม twintail อันนี้เนี่ยเป็นแบบปักผมเป็นผม twintail ด้วยหน้าเหมือนเซเลอร์มูนเลย
อ่ะเปิดตาได้
พร้อมนะ
หนึ่ง สองสาม
ฮ่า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 ใส่แว่นก่อนอ้าวแว่นหาย แว่นหายน่าถูกต้องนะครับพี่โกแต่ว่าพี่ไบมีความใส่รองเท้าผิดข้างแหละ
อ้าวงั้นไม่ได้แล้ว
เพราะว่า ไม่ใช่ไม่เกี่ยวสิจะไปเห็นได้ยังไงว่าไหนสีไหนอะพี่โกดีดี้ตัวนี้ผมอลังการมากพี่โกนี่ไงเห็นไหมนุ่มแล้วผมใหญ่และผมเยอะมากนะครับนี่
ไม่ใช่เฉพาะดีดีนะ hairdorables ทุกตัวเลยผมนุ่มมาก
ใช่ ใช่ ขนาดตัวผมสั้นอะยังสวยเลยอะคือแบบผมแบบอลังการมากอยากได้ฮาร์โมนี
ใช่
wave หนึ่งอ๋อได้แล้ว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 แอบแกะมา
ตั้งแต่แกะมายังไม่เคยได้ตัวอะไรเลยรู้ไหม
อะไร
เบลล่า
จริง แบบคือคือจริงๆอยากได้เนี่ยแบบอะไรนะ Royal Bella แต่แบบว่า
ใช่
ไม่เคยได้เบลล่าเลยสักตัวเดียว
คือยูนิคอร์นก็ยัง ไม่เท่าไหร่เพราะยูนิคอร์นแกะได้บ้างแล้ว
ใช่ นี่ไงนี่ไง อันนี้คือตัวเบลล่าที่พี่อยากได้นะครับ อยากได้ตัว Royal Bella นะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่เคยได้เนาะเอ้ย นี่ไงดีดี้ wave หนึ่งที่พี่บอกว่าพี่ไบก็ยังไม่เคยเปิดเจอเหมือนกันนะ ใช่ไหมตัวนี้
อืม บางตัวยังไม่เคยเปิดเจอแต่เคยเห็นผ่านตาแล้วบ้าง
ใช่ ส่วนยูนิคอร์นเนี่ยพี่ไบขาดล่าง ล่าง ล่างนี้ล่างนี้นะ
เรื่องนี้
Willow Waves นะฮะยังไม่ได้ แล้วก็ตัวที่อยากได้ตัวหนึ่งคือ อ่า ตัวนี้นะครับ ตัวเนลล่าที่เป็น
ซูเปอร์เนลล่าเป็นตัว่อะไรนะ
ใช เป็น ต่างดาว แล้วก็อยากได้นี่ด้วย Rain Rain ที่เป็นแบบว่า
มนุษย์ต่างดาว
super rare
ซึ่งไม่น่าจะมีสิทธิ์เพราะมันมีแค่
สี่ร้อย ตัวในโลกเห็นเขาบอกกันมาว่าแบบนั้น
โอ้ my gosh แล้วซีซั่นหน้าล่ะ ซีรีส์หน้า
ซีรีส์หน้า Wave เป็นตัวหายากพี่โก
เวฟ
Wave ที่มันเป็นยูนิคอร์นตัวซีรีส์หน้านางจะเป็นนางเงือก
ไม่ใช่เวฟ วิลโล
เออวิลโลโอ้ยหมื่นหมื่นหมื่นมันนี่มันเป็น Willow Wave ไงก็คือตัววิล <laughs> นี่มันมี Willow Wave มี Willow Wings แล้วก็มีตัวอะไรเนี่ยวิชอะไรเดี๋ยว นั่นแหละ <laughs> แต่ว่าวิลโลตอนนี้ได้มาสองตัวแล้วนะฮะได้จากน้องได้จากน้องพายมาด้วยเป็น
ขาดอีกหนึ่ง
wave หนึ่งหนึ่งตัว แต่ยังไม่เคยเอามาโชว์ให้น้องๆดู ไว้เดี๋ยวเอามาโชว์เราหลัง
ใช่แต่ซีรีส์หน้าก็จะเข้ามาเร็วๆนี้แล้ว
ใช่นะฮะ ใครอยากจะให้พี่แกะซีรีส์หน้าแบบไม่ต้องปิดตานะ ก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างเลยบอกว่า พี่โกไม่ต้องให้พี่ไบร์ทปิดตาหรอก เพราะพี่ไบร์ทอยากจะลุ้นอยากจะเห็นว่ามันเป็นยังไงอ่ะ เพราะซีรีส์สองอ่ะยังไม่เคยมีใครแกะเลยจริงปะ
จริง และซีรีส์สองมีความพิเศษด้วย
อ่า ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
อ๋อ บอกเลยได้ไหม
ไม่ได้
โอ๊
ไว้รอลุ้นพร้อมๆกัน
ย
แต่น้องๆหลายๆคนอาจจะอาจจะรู้แล้วบ้าง
จริงเหรอ
เพราะว่าน้องๆหลายๆคนคงดูคลิปรีวิวของต่างประเทศมาแล้ว
แล้วพี่ไบร์ทเคยแบบว่าบอกข่าวแล้วในเพจของ All About Toy by Page Review ใช่ไหม
ใช่
อ่าใครยังไม่ได้เข้าไปกดติดตามนะ เข้าไปพูดคุยกับพี่ไบร์ทได้เลยในเพจนะครับ All About Toy พี่ไบร์ทรีวิว search คำว่าเพจรีวิวก็ได้เนาะ
ใช่ครับ เพราะจะมีแบบข่าวสารใหม่
ใช่ เวลามีของเล่นใหม่ๆนะ จะบอกก่อนเลย
ๆ จริงๆ พี่โกมีของมาให้พี่ไบร์ทรีวิวอีกชิ้นนึงแหละ
อะไรอ่ะ
แต่ว่าไอ้ตัวนี้ไม่ต้องปิดตารีวิว
อะอะไรอ่ะ
อยากรู้หรือเปล่า
อยากรู้
เอาไป
อะไรอ่ะบาย
ใช่เหรอ
เปิดเลยนะ น้องๆบายอลิส Alice in Wonderland พี่โก คือรุ่นนี้เขาจะชื่อว่า Dark Rabbit Hole แกะให้แกะเลยใช่ปะ
ก็คือ เป็ดเดียว
อ้าว
เอาไว้แกะคลิปต่อไป
ไม่เอาแกะเลย
ไม่ได้
แกะเลย
แกะเลยวันนี้
แกะเลยวันนี้
แต่เอาไว้ลงคลิปต่อไป
อ้าวโหเสียดายอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไว้เดี๋ยวพี่ค่อยแกะอีกทีนึงเพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนนะครับอยากจะดูพี่แกะตัวบาย Alice in Wonderland นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe รวมถึงกดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆของพี่ไบค์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้เดี๋ยวพี่ไบค์จะเอาตัวนี้นะฮะไว้ให้แลกที่ร้าน Pony ที เอช Shop และใครอยากจะแกะลุ้นนะ hairdorables สนุกสนุกน่ารักน่ารักกับตุ๊กตาผมใหญ่แบบนี้นะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมได้เลยที่เพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของ Pony ที เอช Shop ได้เลยนะครับ วันนี้พี่ไบค์ขอตัวลาไปก่อน หวังว่าคราวหน้านะพี่โกจะหาของเล่นอะไรมาให้พี่ลุ้น และก็จะมาปราบเซียนความเป็นเซียนของพี่ไบร์ทได้ แต่พี่ไบร์ทบอกได้เลยว่า ไม่มีอะไรสามารถมาปราบเซียนพี่ไบร์ทได้อย่างแน่นอน <laughs>
ทำไมทำไมรู้สึก
มั่นใจอ่ะ
ไม่ feel การพูดเมื่อกี้แล้วอมอมอมปากอย่างเงี้ย เป็นมาดามแพมมาก
เอาไม่เป็นมะฟวง เป็นมะฟวง
อะไร
เป็นพี่มะฟวง
อะไรคือมะเฟือง
พี่มะฟวงดังใน Facebook
อ้าวเหรอ
ใช่แต่จะแบบว่าพูดแบบ <laughs> มันจะสวยแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
น้องๆไม่ get
น้องๆไม่ get โอเค วันนี้เพชรขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ไปแล้วฮะ รีบไปร้าน บ๊ายบายครับ เจอกันที่ร้านนะครับฉลองพอดีพลาซ่าสาขางามวงศ์วานฉลองพอดีพลาซ่าสาขางามวงวานเปิดบ่ายสองเปิดบ่ายสอง
แล้วก็ แล้วก็แล้วก็ ใครอยากได้ซีรีส์สองไปกดติดดาวเพจกับ ไอ จี ไว้เลย
ไปเลย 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 ไปเลยเย้วู
ของมาปุ๊บลง้ขายปั๊บเลย
วู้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 